สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการกดคอร์ดมือซ้ายเบื้องต้นนะครับ อี พี ที่สองนะครับผม อี พี นี้ก็จะยากกว่า อี พี แรกขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเล่นเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นด้วยนะครับ อี พี แรกเราจะเล่นแค่ตัวดำเนาะ คือการกดย่ำย่ำย่ำเฉยๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะมีคาเบ็ดหนึ่งชั้น คาเบ็ดหนึ่งชั้นก็คือพวกจังหวะและจังหวะย่อยทั้งหลายนะครับผม อันแรกเลยนะครับผม เราจะให้กดเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งไปเรื่อยๆ สองและสามและสี่และ และสองและสามและสี่และเป็นคอร์ดสามและสี่และหนึ่งและสอง สามและสี่และนะครับผม โอเค ทีนี้เราลองมาเล่นกับคอร์ดจริงดูนะครับผม โดยเราจะเล่นคอร์ดนี้แหละ C E minor F G นะครับผม โอเค โดยมือขวาเราจะย่ำเหมือนเดิมนะ ย่ำเฉยๆนะครับผม แล้วเราไปโฟกัสที่มือซ้ายดูนะครับ ตัวไหนที่ไม่ใช่นิ้วก้อยก็ไม่ต้องเน้นมากนะครับ โอเคครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมือขวาเรากดโดมีซอนนะครับผม ทำไมมือซ้ายถึงไม่กดโดมีซอนเนาะ กดแค่โดกับซอน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากดตัวมีด้วยเนี่ย คู่ประสานมันจะใกล้กันเกินไปครับผม และมันทำให้เสียงดูอึดอัดนะ เพราะว่าเสียงต่ำเนี่ย มันจะมีความถี่และก็มวลที่หนา ยิ่งคู่ประสานมันดันอยู่ใกล้กันอีกนะฮะ นะ มันจะทำให้รู้สึกอึดอัด เราจึงต้องเลี่ยง อย่างน้อยก็คู่ห้า นะครับผม ไม่ก็คู่แปดไปเลยนะครับ ให้มันห่างๆกันเข้าไว้นะครับ นะครับ และตรงนี้ค่อยมาซอยถี่ๆเอาได้ นะครับผมเราจึงต้องส่วนใหญ่เลยนะ ถ้าไม่รู้จะเล่นอะไรก็เล่นแบบนี้แหละครับหนึ่ง ห้า แปด ห้า แปด ห้า แปดนะครับผมเน้นหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้าอะไรประมาณนี้ไว้นะครับโอเคส่วนแบบที่สองนะครับผมเราจะเดินนิดนึงนะครับจะมีการไขว้นิ้วหน่อย อย่างคอร์ด C นะครับ โดมีซอนเราจะเป็นต้องรู้สมาชิกคอร์ด C นะครับ เราจะเล่น โด ซอน เล่นคู่ห้าก่อนมาฟรีๆก่อนนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะเล่นโดมีซอน นะตามปกตินะครับผม เล่นคู่ห้าก่อน แล้วก็เล่นคอร์ดของมัน อ่าลองเรียงกันดูครับหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งนะครับผม เหมือนกันครับกับคอร์ด E minor มีสมาชิกมีซอนทีนะครับผมเราก็เล่นคู่ห้าของมันมาก่อน ตรงนี้ถึงจะเป็นคอร์ดมัน นะครับคอร์ด F เหมือนกัน ถ้าเล่นได้แบบนี้นะครับมือขวาไม่จำเป็นต้องกดคอร์ดยังได้เลยนะครับมือขวาเราสามารถ ไปเล่นโน้ตหรือทำอย่างอื่นได้นะครับผมโอเคเราจะมาซ้อมกันก่อนนะครับโดยการมือขวากด คอร์ดย่ำเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราจะเดินมือซ้ายแบบเมื่อกี้เลยครับผม หนึ่งและสองและสามและสี่ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับผมบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น major เสมอเพราะว่าเวลาเราเล่นเพลงจริงมันอาจจะมีพวกแบบ C sus ทู F major เซเว่น อะไรแบบนี้นะครับมือซ้ายก็สามารถพลิกแพลงได้นะครับผมเราไม่จำเป็นจะต้องกดโดมีซอนเสมอไปนะเราอาจจะเป็น C add ไนน์ ก็ได้นะครับผม นะโดเรซอนอะไรแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม E minor เซเว่น นะผมเปลี่ยนจากตัว B มาเล่นตัว เซเว่น แทนอะไรอย่างนี้นะครับสามารถพลิกแพลงได้นะครับโดยใช้ pattern นี้แหละเป็นเป็นหลักนะครับผม โอเคครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ สอง แบบในวันนี้ที่เป็นการเดินคอร์ดมือซ้ายนะครับ แบบเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับผมก็ลองไปใช้กับเพลงป๊อปเพลงอะไรทั่วไปที่อยากเล่นดูนะครับผมคิดว่าสามารถใช้ได้กับเพลงส่วนใหญ่เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ